สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 เดือน 9 2564 นะครับ ก็เมื่อเช้าก็ชนแนวต้านเราแล้วนะครับ 1,622 นะฮะ เป็นแนวต้านนะครับสำหรับวันนี้เมื่อเช้าขึ้นไป high นะครับแถวๆประมาณสัก 1,621 นะครับแถวนั้นนะครับก็เกือบๆไม่ถึง 1,622 เรานะครับ ตรง high ตรงนั้นนะ 1,621.15 นะครับ แล้วก็ย่อลงมานะครับ ตอนนี้ 1,611 นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ตัวที่ลากลงมานะครับ ก็เป็นตัวใหญ่ๆครับ ก็คือเป็นแบงก์พลังงานนะครับ แล้วก็มีอิเล็กทรอนิกส์ก็ตัวใหญ่ก็คือเดลต้านั่นเองนะครับ หาจังหวะในการเทรดนะครับ ช่วงนี้นะครับก็คือตัวใหญ่ๆที่ลากลงมานี่แหละนะครับ ลองวางหน้าเทรดกันดูนะครับ ตัวแบงก์ตัวพลังงานนะครับ แล้วก็ตัวสื่อสารอะไรนะฮะเดลต้าอาจจะต้องรอประเมินเรื่องราคาเกินพื้นฐานไหมอันนี้ต้องลองติดตามบทวิเคราะห์หลายๆเจ้าดูนะครับ แต่ว่าตัวอื่นยังพอมีstory ในการเล่นนะครับ ในการที่ย่อลงมาแล้ววางแผนเทรดนะครับ ก็ลองหาจังหวะในการเข้าเทรดนะครับ หรือจะรอเซตให้นิ่งก่อนก็ได้นะครับ ครับผมก็ถ้าหลุด 1,605 ก็ต้องระวังนะครับ